จะไปไหนคะพี่
ครับผมตอนนี้ก็จะไปดูการแข่งขันจับ หมูครับตอนนี้ก็คือตามที่เพจได้ลงข่าวไปแล้วก็คือแจกหมูฟรีแจกทั้งลูกหมูแล้วก็หมูขุนครับ
แต่ต้องจับเอง
จับเอง ต้องตามไปดูว่า
แล้วพี่จะจับเองไหมคะ
อันนี้คงไม่ลงลงจับแล้วครับ ไม่ไหวสู้หมูไม่ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ ตอนนี้พ่อพี่น้องให้ความสนใจมากเลยนะคะ ที่จะมาจับหมูในงานนะคะ ใครจับได้ได้หมูฟรีกลับบ้านนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ภูก่อนค่ะตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่มุมที่ผู้คนให้ความสนใจมากที่สุดนะคะ
ลอตเตอรี่ก็มีนะคะ
ก็ <laughs> พี่งวดนี้เลขอะไรดัง
งวดนี้ไอ้
สรุป
นี่จ้ะ
มาทำอะไรเลยมาถามหวย
เหลือแค่นี้
พอดีเลยนะช่องส่งหวยก็ไม่คิดว่าจะมีคนขายลอตเตอรี่เข้ามาทัก
จ้ะ
เลขอะไรดังที่สุดพี่บอกไปงวดนี้
งวดนี้เก้าห้าจ้ะห้าเก้า
อุ้ยหาได้ไหมเก้าห้าห้าเก้า
หมดเลยค่ะ หมดเลย
เลขดังอะไรพี่เก้าห้าห้าเก้า
เลขดังไอ้งวดที่แล้วอ่ะเนาะ
คือเลขอะไรพี่พอรู้ไหม
มันดังมาจากกรุงเทพรู้ว่ารู้แค่นี้
จะเป็นเลขอะไร
อ๋อรู้แค่นี้ว่าดังมากตอนนี้เก้าห้าคือหาไม่ได้
แหละว่ามาจากกรุงเทพจ้าจ้า จ้าจ้าใครจะเหมาก็เหมานะคะเหลือแค่ สามสิบกว่าใบเอง
เหลือแค่สามสิบกว่าใบเองนะคะ
จ้าจ้าได้จ้า
ไหนๆพี่เขาก็เข้ามาแล้วนะคะเราก็ต้องอุดหนุนพี่เขาละค่ะ
อ๋อ จ้า
นะคะเดี๋ยวแอดมินดูก่อนนะคะว่าเอาเลขอะไรดี
ค่ะ ค่ะสดเหรอเขาเรียกไลฟ์สดเหรอ
อันนี้ Thaiban TV
อ๋อ Thaiban TV
ฝากติดตามหน่อยนะ
จ้า
ช่องเกี่ยวกับหวยนี่แหละ
จ้า
ท่านผู้ชมคะในเมื่อคนขายนะคะอยู่ๆก็เข้ามาทักแอดมินกำลังจะไลฟ์สดเรื่องหมูแสดงว่าพี่เขาจะต้องเอาโชคมาให้แอดมินแน่ๆตอนนี้ก็ได้มาแล้วสี่ใบ
จ้า จ้า ค่ะ
นะท่านผู้ชมขอให้แอดมินถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
ค่ะขอให้แอดมินได้รางวัลสิบสองล้านรวยๆจ้า
เฮงๆรวยๆสิบสองล้านค่ะสาธุค่ะ ชมคะมุมนี้นะคะก็เป็นที่ให้ความสนใจจากประชาชนมากมายนะคะก็คือเป็นการจับหมูถ้าหากใครจับได้ได้ฟรีไปเลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะคะเป็นไฮไลท์ของงานวันนี้เลยนะคะว่าเขาจะมีวิธีจับหมูยังไงให้จับให้ได้นะคะเราไปลุ้นกันค่ะวันนี้นะคะประมาณสี่โมงเย็นค่ะ ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเด็กๆก็รอไม่ไหวแล้วนะคะหิวน้ำ น้องภูอุ๋งอิงนะคะพี่นิวัฒน์มาด้วยกัน ท่านผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะแอดมินก็ได้สัมภาษณ์คุณนะเขาไปเรียบร้อยสังเกตชุดนะคะเตรียมพร้อมมากๆเลยนะคะที่จะจับหมูในวันนี้ค่ะ มั่นใจแค่ไหนว่าจะจับได้คะ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะฟันธงค่ะท่านผู้ชมว่าวันนี้จะได้หมูกลับบ้านไปนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นคุณน้าเสื้อแดงนะคะท่านผู้ชมในวันนี้จะได้หมูกลับไปมาจับกับเขาด้วยไหมคะ
บ่
บอนะคะ
ยังบ่ทันถึงเวลาเดี๋ยวก็จับเองเดี๋ยว
โอเคค่ะ สังเกตชุดนะคะ ท่านผู้ชมเตรียมพร้อมมากนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนใจจดใจจ่ออยู่ที่หมูสามตัวนี้นะคะ อ๋อฮะจะได้ฟรีไหมคะ ใครจะเป็นคนจับได้นะคะ ต้องรอลุ้น สีสันของงานเลยนะคะ ท่านผู้ชม คุณตาจะลงจับหมูกับเขาไหมคะ ไม่ไม่ลงนะคะ <laughs> นึกว่าจะลงไปกับเขาเด็กๆก็เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งตรงกับวันหยุดค่ะ
แมวจากเส้นไล่ที่
เคยเคยจับหมูไหมคะ เคยจับหมูไหมคะ
เคยจับด้วยเชือก
อ๋อ แต่ถ้าจับด้วยมือปกตินี่จับง่ายหรือจับยาก
ง่ายจับจับปกติมันก็พอจับได้แต่ใส่น้ำมันเนี่ยมัน
อ๋อเขาต้องมีวิธีหลายอย่างกฎกติกาเขาเนาะ
กติกาเขา
อ๋อ เดี๋ยวเรามาลุ้น
หยอดกับหมูให้มันลื่น แล้วก็จับเออไม่ได้ท่าอะไรเขาก็เอาไปกินแป๊บเดียวนี่แหละ
โอ้โห มาไกล
ใส่น้ำมันแล้วมันก็ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ใน จุดตรงที่เขาแจกหมูนะคะ แต่ว่าจะต้องจับให้ได้นะคะท่านผู้ชมและวันนี้เราก็มาเจอคุณลุงนะคะ
หมู่สิบสามบ้าน
มาสองวันนะคะ แต่ว่าจับไม่ได้แต่วันนี้คือความพร้อมอยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณ ลงทะเบียนก็ประมาณสองโมงครับ
อ่า คิดว่าวันนี้จะจับได้ไหม
ไม่รู้
ท่านผู้ชมก็บรรยากาศ
ความสามารถของคนครับ
ค่ะ เต็มร้อยนะคะ เมื่อวานทำไมถึงจับไม่ได้
ก็คนมันเต็มก่อน
เอาคนมันเยอะก่อน
คนเยอะ นู่นตั้งแต่จากนี้ไปโน่นๆ
คุณลุงอายุเท่าไหร่
ห้าสิบสี่ปีครับ
งวดนี้แหละค่ะห้าสี่นะคะ โอ้โห เด็กๆก็ให้ความสนใจนะคะ ที่จะมาจับหมูค่ะ
ก็มีหมูขุนประมาณห้าตัวแล้วก็ ลูกหมูอีกประมาณ วันละเกือบสิบตัวที่เอามาจัดกิจกรรม ตัวเล็กก็เด็กๆไล่กันไป ตัวเจ็ดสิบแปดสิบโลก็สุภาพสตรีก็นั่นกันไป ตัวเป็นร้อยโลก็ให้ท่านสุภาพบุรุษนั่นกันไปคือท่านใดจับได้อุ้มได้ก็คือเอากลับบ้านเลย อันนี้เป็นสีสันส่วนหนึ่งนะ ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการคนส่งนะครับที่นำกิจกรรมดีๆมาให้กับชุมชน
ครับผมนี่ก็ทีนี้ก็จะเป็นการแจกเนื้อสด สุภาพสตรีเมื่อวานนี้สุภาพบุรุษได้ไปห้าตัวละวันนี้ ปล่อยสุภาพสตรีล้วนๆนะฮะ
ลงสมัครได้เลย
อ่า เต็มที่เลย
ห้าตัว
นะฮะแล้วก็พรุ่งนี้
ไม่หมูเด็ก
พรุ่งนี้มีหมูเด็กอ่าประมาณอย่างต่ำสิบห้าตัวนะครับพรุ่งนี้ อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็น
เป็นวันปิดงาน
อ่าเป็นวันปิดงานให้เด็กๆอ่าให้ให้ให้ผู้ปล่อยให้ผู้หญิงอย่างเดียวเลยวันนี้
เด็กมาจับ
ครับลงลงทะเบียนที่โต๊ะได้เลยนะฮะ
วันนี้นะคะก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ
อ่า พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ เด็กๆนะครับเตรียมตัวพรุ่งนี้จะเป็นกิจกรรมของเด็กๆ
ถ้าจับได้กลับเอากลับบ้านไปได้เลยนะคะ
จะให้จับลูกหมูกัน ก็มีประมาณสิบห้าตัวพรุ่งนี้ บัตรประชาชน ให้มีบัตรประชาชนมาได้เลยไม่ได้สั่งเลยน้องด้วยนะ
เอาให้ได้นะเอาให้ได้เอาให้ได้ ขนาดมอนสู้สู้
ก็ วันนี้เป็นสิทธิ์ของคนมีบัตรประชาชน
ก็มาสมัครจับลูกหมูกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นทีมผู้หญิงค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนวันนี้เขาให้สิทธิ์ผู้หญิงนะคะไม่จำกัดอายุค่ะแล้วก็มีพ่อพี่น้องจากขนาดมอนมาเยอะแยะเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะสามารถนำกลับบ้านได้หรือเปล่านะคะ นะคะก็ลงรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาคุณยายอายุเท่าไหร่คะ หกสิบกว่าคิดว่าวันนี้จับได้ไหมคะ
ก็ว่าจะจับไปให้ได้ <laughs> จะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ละจ้ะ
มาจากบ้านไหนคะ
บ้านกระทมจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ มอนกี่คน <laughs> คิดว่าจะจับได้ไหมคะคิดว่าจะจับได้ไหมคะ สู้เต็มที่นะคะขนาดมอน โอ้เดี๋ยวเรามาดูอ้อเดี๋ยว คุณยายอายุเท่าไหร่คะคุณป้า
สไลด์ใส่กระมังมา
คิดว่าจะจับได้ไหมวันนี้
ว่าเอา
เอาจับเป็นกลุ่ม
เอาทุกท่านดีเจขอดีเจก่อนดีเจ ดีเจครับดีเจ เอาเรื่องเรื่อง
ก็ เยอะมากๆเลยนะคะที่ลงทะเบียนเพื่อจับหมูในวันนี้นะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม ว่าจะได้ไหมนะคะ สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม เห็นเห็นอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่เสร็จ
งานผมอะ แม่บ้านทีมงานผมนะ มีใครไม่รู้ เราก่อนเลยอยู่หน้า เอาแม่บ้าน ลูกเอาบ้านเอาบ้าน
อันนี้คือกองเชียร์นะคะกองเชียร์ ทีมกองเชียร์นะคะทีมกองเชียร์ค่ะ เย้ สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ สู้ๆนะสู้ๆนะ เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เอ๊ ตอนนี้นะคะมีผู้ให้ความสนใจจำนวนมากค่ะเราก็มาลุ้นกันนะคะถึงเวลาแล้วนะคะก็มีผู้คนมากมายนะคะที่สมัครวันนี้ก็เป็นของทีมผู้หญิงนะคะไม่จำกัดอายุค่ะท่านผู้ชมว่าใครจะจับได้ อ่าตอนนี้นะคะก็หมูห้าตัวนะคะ มีผู้สมัครประมาณกี่คนคะ
ผู้สมัครน่าจะประมาณหกสิบนะคะ
หกสิบได้หมูห้าตัวนะคะ
น่าจะได้ค่ะ
ค่ะ ก็หมูกี่ตัวคะ
หมูห้าตัวเนี่ยครับ
หมูห้าตัวแล้วคนสมัครกี่คน
คนสมัครหกสิบแปด
หกสิบแปดท่านไม่ได้จำกัดอายุ
ครับ อ่าไม่ได้จำกัดอ่าจำกัดยี่สิบปีขึ้นไปครับ
อ๋อยี่สิบปีขึ้นไปขอบคุณค่ะ
ครับ
จับจับขามันจับ ผู้ชมคะตอนนี้ก็คือชาวบ้านขนาดมอนะตำบลตาตุ่มก็จับหมูได้แล้ว เรามาดู ได้หรือเปล่าคะท่านผู้ชม
จับจับแล้วนะบอกให้จับสอดสอดโอ้
ได้ แล้ว
ตอนนี้นะคะก็จับหมูได้แล้วนะคะท่านผู้ชมรวดเร็วมากค่ะท่าน โอ้เยอะมาก
หลุดจับใหม่ หลุดจับใหม่นะถ้าหลุดจับใหม่
ก็ถ้าจับหมูได้เอากลับบ้านไปเลยนะคะท่านผู้ชม ก็จับได้แล้วนะคะ โอ้ บ้านไหนคะบ้านไหนคะ บ้านจานค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะบ้านจานนะคะ เอาทำโอ้คนนี้สวยๆแบบนี้ก็มาจับหมูกับเขาเหรอคะ ขนมค่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดค่ะ นี่นะคะจับได้เอากลับบ้านไปเลยนะคะท่านผู้ชม โอ้ทางนี้มัดขาบ้านไหนคะบ้านไหนคะ
บ้านรวมค่ะ
บ้านรวม
ค่ะช่วยกัน
อ๋อช่วยกันอ๋อสุดยอดเลยมัดขาเลยใช่ไหม
ค่ะ
จับได้แล้วจะแบ่งกันยังไงคะเนี่ย
ยังไม่ตกลงกันเลยค่ะ
ยังไม่ได้ตกลงกันเลยนะคะช่วยกันนะคะ นี่นะคะก็หลายๆทีมก็จับได้แล้วค่ะ
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเหนื่อยมากเหนื่อยแต่ตอนนี้ค่อยๆช่วยแล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยบ้านไหนคะบ้านไหนคะ
บ้านน้อยค่ะ
โอ้ช่วยช่วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยเก่งจัง
ใช่จะขายกิน
แล้วจะแบ่งกันยังไงเนี่ย จะแบ่งกันยังไงคะเนี่ยฮะ อะไรนะคะ แบ่งน้ำกัน ค่ะท่านผู้ชมตำบลตาตุ่มบ้านขนาดมอนะเฮ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยเลย
แล้วจะแบ่ง
แรงมากเลยอ่ะไม่รู้ใครทับหนูบ้าง ทับหนูพอแรงแล้ว
แล้วจะแบ่งกันยังไงเนี่ยวันนี้
กินด้วยกันกินด้วยกันไม่เป็นไรหมู่บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันทั้งหมดอ๋อ
หัวหน้าทีมบอกให้
เอาบอกบ้านหน่อยบอกบอกบ้านหน่อย
อาหมู่หนึ่งขนาดโมตะวันออกค่ะ
บ้านขนาดมอนนะคะหมู่หนึ่งนะคะก็ทำสำเร็จนะคะในวันนี้ดีใจกับ ตาตุมด้วยนะคะ อันนี้คือการทำงานเป็นทีมนะคะท่าน เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเหนื่อยมาก เก่งเก่งเก่ง ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้ก็จับหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่างก็ได้หมู ไปแบ่งกันนะคะท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบ่งกันยังไงนะคะ ช่วยกัน ก็บรรยากาศนะคะ ได้รับความสนใจมากมาย แจกกันวันละแสนเลยนะคะ ผู้ส่งออกสุกรรายใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม เอามีจับอีกเหรอ จับตรงไหนอีก เอาหมูหลุด